AUDI FAMILY
สวัสดีครับ วันนี้
มาพบกับช่อง
มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะ
อ้าว ช่องออดี้แล้วมันเป็นหน้าพี่โต้อะ
วันนี้ผมมาเปิดช่องให้ ออดี้นะ เพราะว่าวันนี้ ออดี้ไม่อยู่
รับภารกิจอะไรวันนี้รับภารกิจอะไร
ภารกิจอ่ามาซื้อไอติมนะ
ซื้อไอติมให้น้องนะ ถูกใจน้องหรือเปล่า
ไปดูกัน
ไป ถูกใจหรือเปล่า งบเท่าไหร่วะ
ปกติ ปกติออดี้ชอบกินอันไหน
ออดี้ชอบกินละ แพนด้าปะ เขาชอบกินโคน
ออดี้เหรอ
แต่เราเอาแค่แบบถูกๆไม่ต้องแพงมาก
แต่ว่าออดี้ชอบกินนี่นะแบบ
เราเอาถูกๆพอ
ใช่
ไม่ต้องแพงมาก เพราะมันไม่มา <laughs> เพราะมันไม่ได้มา แต่ไม่ต้องเอาให้มันดีมาก เอาไมโลเนี่ยไมโล เอาถูกๆพอ
อันนี้อันนี้นะครับแต่แต่จริงๆเราเราซื้อได้หลายอย่างนะแต่เราจะ
ใช่ เราซื้อได้แบบ
แต่เราจะ
แพงๆนะคะ แต่เราไม่ซื้อนะคะเราจะซื้อให้เขาถูกๆใช่ไหม
แต่เราไม่
แล้วไส้กรอกอะต้องซื้อป่ะ
ไส้กรอกต้องไปซื้อด้วย
เอาไส้กรอกแบบว่าอันละสิบบาทมีป่ะ เราก็จะแบบว่าป๊าป๊าให้งบมาร้อยหนึ่งนะคะสำหรับน้องนะคะ เพราะว่าเราอะไปกินข้าวกันมาแล้วใช่ไหมออดี้ไม่ยอมไป
ออดี้ไม่ยอม
ป๊าป๊าก็เลยมาซื้อให้น้อง
อันนี้ ชิคเก้นแฟรงค์
เราก็จะซื้อแบบถูกๆแบบว่าไม่อร่อยไม่อร่อยไปให้น้อง ดูดิ
อันนี้
ไม่เราต้องกินในนี่ นี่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 มินิค็อกเทลเนี่ย สี่สิบสองบาท หรือว่าเราจะแบบพริกไปให้เขาอะ ให้เขาแบบกินไม่ได้เราก็จะกินเอง
นี้เดี๋ยว มันก็จะแบบนี้เกินไป
น่าเกลียดไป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 
มันก็จะแบบแกล้งนะ
แต่เขาไม่ชอบไมโลนะโต้ไปดูอันอื่นเถอะ
ไป เขาเขาอาจจะอยากกินแบบอย่างอื่นก็ได้
เอาแบบ กลางๆนะ
กลางๆอ่ะ
อืม
เห็นเขาชอบ
เราจะเอาให้เขาแบบตื่นเต้นไหม
อันนี้นะอันนี้เขาชอบอยู่
ไม่ไม่อันนี้ซื้อบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราให้พี่โต้เลือกละกันนะคะ ว่าจะเอาอะไร
สรุปเราจะอ๋อรู้ละ
ให้พี่โต้เป็นคนเลือกละกันตัดสินใจเลย แล้วถ้าน้องชอบหรือไม่ชอบนะคะ อะไรพี่โต้เอ้ย พี่โต้จะเอาแม็กนัมไม่น้องนะ มันแพงไป นั่นน่ะสีเหลืองอะไรอะโต้
อันไหน
อันเนี้ย
นี่เหรออ๋อ อันนี้อันนี้อะไร
นี่นี่ยี่ห้าบาท
ยี่สิบ
มีสี่ชิ้นยี่ห้าเอาไง
อันนี้ยี่สิบห้า
เอาไหน
แต่ว่าจะเอานี้ไปให้เขาดูเขาก็ชอบกินเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลองดู เพราะอันนี้เขาไม่เคยกินเลยนะ เขาต้องว้าวแน่ เขาต้องว้าวแน่ๆเลยอะ ปะปะ ไปค่ะจ่ายตังค์ เดี๋ยวเรามาดูตอนถึงบ้านนะคะว่าเขาจะว้าวไหมหน้าห้องแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะ นี่นะคะหน้าห้องเขาจะมีเขียนชื่อเขาไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกล้งว่าเข้าไปแล้วถ่ายคลิปใช่ปะคลิปว่าแบบว่าคลิปนี้เป็นไอติมของออโต้นะอะไรประมาณนี้นะ แล้วเราก็ บอกว่าออดี้ห้ามเข้านะแต่เรามาดูนะคะว่าออดี้ท่าทางเขาจะเป็นยังไงนะคะไป
ใช่
เข้าไป เดี๋ยวเราก็ให้พี่โต้
อันนี้เราถึงบ้านแล้วนะ
ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้พี่โต้นะคะ
มารีวิวไอติมครับผม
อ่ะน้องมาทำไม
อะไรนี่มันช่องพี่ไอโต้
ช่องอะไร
อืม ออโต้แฟมิลี่
ออโต้แฟมิลี่
ทำกันนะโอปอเจนแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ก็มันช่องพี่เองมา มารีวิวกันเลยครับ
เราจะให้พี่โต้มามาที่ไปนั่งข้างๆพี่โต้ปะเดี๋ยวให้ดูพี่เวลาพี่โต้ก็ถ่ายคลิปเออนั่งห่างๆอย่าเข้ามาเออเออตรงนั้นแหละมันไม่เห็นเออนั่งตรงนั้นแหละ
นั่งนั่งนี้นะ เออ
อ่ะพี่โต้ลงล่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอติมที่พี่โต้เลือกมานะคะในงบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทนะโอ้โหไหนพี่โต้ดูดิ
ไอติมแบบสี่อันแล้วผมจะกินแบบสี่อันรวดเลย
โอ้โหอันนี้คือห้ามแบ่งใครนะเพราะว่ามันเป็นของเรา
เพราะว่ามันเป็นช่องผม
ช่องออโต้นะคะโอเคไหนลองแกะดิเป็นยังไง
ใช่ เป็นแบบมันน่าจะเป็นคาราเมลข้างใน
ไหน โอ้ยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะข้างในไม่รู้เป็นอ๋อดีพี่โต้กำลังอัดคลิปอยู่อย่าพึ่งดี
นี่ครับ
อืม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆออดี้พี่ พี่โต้อัดคลิปอยู่ค่ะ พี่โต้กัดสิ ออดี้ คัดคัดก่อนคัดก่อน โหเป็นอะไรอ่ะ
คาราเมล
กินหน่อย
โหแล้วช็อกโกแลตเคลือบเป็นไง
เขาก็จะเคลือบแบบ กรอบๆอร่อยมากเลยครับ
โหอันนี้เขาให้ออโต้รีวิวคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อืม อ่ะแล้วเด็กข้างๆอ่ะ
ใครไม่รู้อ่ะ
เออออดี
อัน้นี้มันของพี่
เออ
มันต้องรีวิวคนเดียว
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเขาได้สปอนเซอร์จากร้านร้านชาบูใช่ป่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาใครไปกินครบสามคนเขาได้ได้ได้ไอติมฟรีมาใช่ป่ะ
ใช่ให้ให้มารีวิวให้ด้วย
เออได้ไอติมฟรีเขาไปกินชาบูมา
ใช่
ออดี้ได้ไปหรือเปล่า ไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็นคลิปว่าแบ่งคนอื่นกินโอ้
ใช่ เขา เดี๋ยวนี่นะครับเดี๋ยวออดี้อย่าเพิ่งออดี้มานั่งตรงนี้ใครให้ออดี้เข้าตรงนี้
อืมออดี้นั่งเฉยๆก่อน เออออดี้อย่าเพิ่งเข้ากล้อง
นี่ครับแล้วเขาก็ให้อันนี้มาเป็นสปอนเซอร์ครับ
ไม่ได้ไม่เชื่อหรอก
อืม ไม่เชื่อว่าอะไรคะ
เนี่ยอันนี้ถูกไหมเซเว่น
ก็เขาก็ที่ร้านเขามีถุงเซเว่นไง
ก็ใช่ไงที่ร้านเขาให้
ร้านชาบูที่เราไปกินอ่ะจำไม่ได้หรอ
เออ
ที่เขาจะมีให้ไอติมฟรีแล้วเขาก็ให้อันนี้มาเขาเมนูใหม่เขาจะเอามาจาก
ออดี้อย่าเพิ่งอย่าเขาบอกว่าห้ามแบ่งคนอื่น
อ้าว
เออ
งงนะเนี่ย
ออดี้พูดไม่ฟังหรอ
อืม
นี่นะครับ ก็เป็นมินิค็อกเทลนะครับผม อือ
อืมไปกินชาบูก็อิ่มมันเนี่ยแถมยังต้องมากินอันนี้อีก โหกินเลยเอ้ยมีคนจะแย่งไอติมเฉยเลย
เฮ้ ย มีคนอะไรเนี่ย
งงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เขาถ่ายคลิปกันอยู่นะคะ
ดูนะ
โอ้
ข้างในก็แบบ แน่นๆครับผม
เฮ้ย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 
ง่ายเนี่ย
น่า อยากกินไหมคะ
เขาบอกว่าให้มันนั่ง
อยากกินไหมคะ
อยากกินไหม
หอมพี่โต้กันค่ะ อุ้ย
หาไม่ดี
หอมดีๆหอมต้องหอมแบบจริงใจแล้วก็รักอะค่ะ หอมแบบรักอะเอ้ยห้ามเช็ดนะ
เอาใหม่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  อันนี้เอาใหม่
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ออดี้
โอ้ไม่โดนหรอกไม่มาหอม
ไอติมจะละลายแล้วว่ะ
อ่ะ ถ้าอันนี้ไม่มาหอมก็ห้ามกิน
สองชิ้นแล้วกันไอติมอ่ะ
มา
อ่ะหอมหอมแบบว่าน่ารักน่ารักเลยหอมแบบน่ารักกิมมิโนโตะ
แม่มามากินเลย ไม่หายโอ้
หันอะไรก็ไม่หันนะเร็วๆกิมมิโนโตะเร็วอ่ะ กิมมิโนโตะ
อย่าพึ่งมาดิโอ้โห
โตดีๆเลย กินได้กินได้กินได้แล้วนะเร็ว
กินได้ กินได้แล้วอันนี้มาเร็ว
เอาดิเร็ว
อันนี้มาเร็วกินได้แล้ว
เร็วพี่โต้ให้กิน กินได้แล้วเร็ว
อันนี้กินได้อย่างอร่อยเลย
โอ้ยคลิปปีโนโตะเจอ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  คลิปนี้คือคลิป
แก
แกล้งนะคะ
ออดี้ครับ
จริงๆเราตั้งใจซื้อมาให้ออดี้อยู่แล้วนะคะ จริงๆเราตั้งใจซื้อมาให้ออดี้อยู่แล้วนะคะแต่เราแกล้งเขานะคะ เพราะเขาอะชวนไปกินข้าวไปไหนก็ไม่ไปห่วงเล่นกับเพื่อน ใช่ไหมคะออดี้
ใช่ครับ
ร้องไห้เลยนะคะร้องไห้เราตั้งใจให้พี่โตเรื่องมาให้น้องอยู่แล้วนะอ้าว จบแล้วค่ะคุณไม่ได้กินแล้วค่ะอันนี้ของน้องค่ะ คุณผิดแล้วค่ะอ้าว
อ้าว
น้องกินเร็วๆดีเดี๋ยวโดนแย่งอีกชิ้นหนึ่ง
นี่นะครับคือการที่อาดี้มาจุ๊บตรงนี้ครับมันเป็นแผนตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ว่าจะให้อาดี้มาจุ๊บ
อืมกินยังอีกอันนึงหยิบไปยัง เอา ไปกินดีๆเลย
แต่จริงๆห้ามกินไส้กรอกนะต้องจุ๊บอีก
ใครชอบคลิปแกล้งแบบนี้นะคะบอกกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่โตมา
คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะเราจะให้พี่โตมาแกล้งน้องนะคะน้องเขาไม่ชอบหอมพี่โตนะคะเขาบอกว่าพี่โตตัวเหม็น เราก็จะต้องทำคลิปแกล้งแบบนี้นะคะ ใครชอบคลิปแกล้งแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีแกล้งออดี้นะคะ ให้ออดี้ร้องไห้นะคะ สรุปช่องใคร ออโต้หรือออดี้
ออโต้แฟมิลี่ค่ะ
ช่องใครคะออดี้ ช่องออดี้เหรอ อ้าวปิดคลิปค่ะ
โอ้เรา
<laughs> อะไรเร็ว อ่ะ อ่ะ อ่ะ
โหดูกินเริ่มหมดแล้ว
เรื่องกดไลค์
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
ออดี้แฟมิลี่
Audi Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย